สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาเล่นเกม Grow a Garden อี พี ที่ห้านะครับ ปูนีบปูนีบปูนีบ มาดู สวนของพี่ไม่แท้อีกคนหนึ่งนะครับ ต้น moon mango moon mango มันเอาบี้สวนเขาด้วย มันเอาบี้สวนพี่ไม่แท้ผมนะครับ อีกคนหนึ่งอันนี้คนโตสุดนะครับ อียูอีเจอจีซีซีโต แอดมินไม่แจกแล้วเหรอ แอดมิน มินกระป๋อม มีอีเวนต์อะไรอีกไหมจ๊ะ แอดมินจงแจกนะครับ ผมบังคับให้แจก จงแจกนะครับ ชูกายไปได้ผมบ้างเถอะ อันนี้ พี่ไม่อันนี้น้อง อันนี้พี่ไม่แท้อีกคนหนึ่งครับ เป็นน้อง สุดนะครับ พี่ไม่แท้น้องสุดนะครับ อันนี้คือน้องของ น้องไม่แท้ของพี่ไม่แท้คนนั้นนะครับ ผมก็ต้องเรียกเขาว่าพี่ไม่แท้คนที่ สองนะครับ ปึ๊ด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  ปืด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  อืม ถูกอยู่ เฮ้ย ผมเผลอขุดบางอย่างออกไป นั่น ผมเผลอขุดบางอย่างออกไปนั่นเอง โตเดี๋ยวนี้ โทรมา Too far away. Nothing again. Again and again. อืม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 อีกสิบสี่ minute อัปเดตนะครับ ก็จะไม่แจกแล้วแหละ อืม อยากให้เขาเอา Candy Blossom กลับมา What is this? What is this? Mm, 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 mm. Z, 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 ไป Z, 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 Dung, Sarula. เฮ้ย จะไปเรียมเขาหรอกเรียม เรียบผล ไม่ครับ I am Steve. Bombardiro, bombardiro, crocodilo, bombardiro, crocodilo, bombardiro, crocodilo.
I am Steve. How much is this? How I am Steve. อืม โอ๊ย อืม ก็คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ